มาต่อประเด็นนี้นะครับในเรื่องของการค้ำประกันเงินกู้ อันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับต่อเกษตรกรและผู้ประกอบการ SME ด้วยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมีการขับเคลื่อนเรื่องนี้มาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับในเรื่องของพวกคาร์บอนเครดิตอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ อ่า
แล้วเขาก็มีการเอาไม้ยืนต้นที่ปลูกอยู่ในที่ดิน
อืม
ของท่านเนี่ยนะครับเอาไปค้ำประกันเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมาหมุนเวียนของธุรกิจของท่านได้ด้วย
คือท่านยังไม่ต้องตัดไม้นะ
ทำเกษตรก็ได้ ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
ไม้ยังอยู่นะเอาไปค้ำประกันเงินกู้ได้บางท่านยังไม่ทราบ
ยังอยู่ เอาไปค้ำก่อน ใช่
อันนี้รัฐบาลเขามาย้ำเลยว่าเฮ้ยทำได้
ใช่ครับ ใช่ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้ที่เขาจะเอาไปค้ำประกันกันเขาจะเป็นพวก
ครับ
กิจการอย่างพวกร้านทรัคฟู้ดอ่ะเขาจะเอาไว้ตัวรถเนี่ยไปค้ำอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็สิทธิ์เรียกร้องเช่นสิทธิในเงินฝากก็เอาตัวเงินฝากที่มีเนี่ยไปค้ำ
อืม ครับ ครับ
2นะครับ3ก็จะเป็นอสังหาริมทรัพย์ ขออภัยครับเป็นสังหาริมทรัพย์ที่เป็นเครื่องจักรอะไรพวกนี้ไปค้ำได้
ครับ อืม
แล้วก็อสังหาริมทรัพย์พวกคอนโดมิเนียมหรือที่อยู่อาศัยก็เอาไปค้ำได้อันนี้ปกติแล้วก็ทรัพย์สินทางปัญญาก็ได้นะเครื่องหมายการค้าสิทธิบัตรนะครับลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้ก็เอาไปค้ำได้เหมือนกัน
อืม อ่าครับ ครับ
แล้วก็ทรัพย์สินอื่นที่เพิ่มมานะครับก็คือไม้ยืนต้นนี่แหละครับ
อืม
เรามาดูข้อมูลกันนิดนึงนะครับเขาสรุปเมื่อสิ้นปี 2567 นะครับ 31 ธันวาคมเขาบอกว่าณช่วงนั้นนะครับสถาบันการเงินมีการจดทะเบียนรับไม้ยืนต้นเป็นหลักประกันไปแล้วนะครับจำนวน
ครับ
167,302 ต้น
ครับ
เงินประกันครับคุณต้น
อืม
กว่า 185 ล้านบาท
โอ้โหเนี่ยเห็นไหมเอามาค้ำประกันได้เงินไปประกอบธุรกิจไปหมุนเวียนใช้จ่าย
เนี่ยเอาไปหมุนเวียน ถูกต้อง ครับ ใช่ซึ่งเขาก็ย้ำนะครับท่านอนุกูลพฤกษานุศักดิ์เนี่ยท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าการใช้ไม้ยืนต้นมาเป็นหลักประกันนะครับเกษตรกรและผู้ประกอบการ นำมาเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อโดยที่ไม่ต้องตัดไม้ที่คุณต้นบอกเนาะแล้วก็ยังสามารถสร้างรายได้ให้เพิ่มขึ้นในอนาคตจากการเติบโตของต้นไม้ไม่ใช่ว่าไปวงเงินประกันเท่านี้นะ
ครับ อืม
แล้วจะเท่านี้ตลอดนะ
ครับ
หมายถึงเงินแหละใช้ปกติแต่ไอ้ตัวมูลค่าของต้นไม้มันเพิ่มขึ้น
อ่ะ ก็ยังเป็นของเราอยู่
ใช่ยังเป็นของเราอยู่แล้วก็
เนี่ย ครับ
แหล่งต้นไม้ก็จะเป็นในการ กักเก็บคาร์บอนเครดิตซึ่งสอดรับกับการพัฒนาของธุรกิจทั่วโลกด้วยเพราะธุรกิจในอนาคตเนี่ยเขาก็จะใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ
ในเรื่องของการที่ zero waste อะไรพวกนี้
ครับก็คือจะรณรงค์ให้เราเนี่ยปลูกต้นไม้ในที่ของเรามากขึ้น
นะครับผม ใช่
แล้วเอาตรงเนี้ยไปเป็นหลักประกันหรือว่าไปขายให้ก็คือคาร์บอนเครดิตนี่แหละ
ใช่ เนี่ยแหละครับผม
ครับก็ยอดเยี่ยมเลยช่วยกันลดโลกร้อน
ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มโอกาสในเรื่องของเงินทุน
ใช่
ครับ